สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเรื่องคำสรรพนามมาให้ดูกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คำสรรพนาม คือคำที่เราใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ที่กล่าวถึง และคำที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึง เรามาเริ่มจากคำที่ใช้แทนผู้พูดกัน คือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่พูดนั่นเองครับ ตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด เช่น ฉัน ผม เรา อาตมา เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ฉันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง มันฉลาดและจับหนูได้เก่งมาก ชื่อว่าเจ้าเหมียว คนเก่งลองหาสิครับ ว่าคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดในประโยคนี้คือคำว่าอะไร คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดในประโยค ฉันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง มันฉลาดและจับหนูได้เก่งมาก ชื่อว่าเจ้าเหมียว คือคำว่า ฉันครับ ฉัน คือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดในประโยคครับ ในประโยคนี้หมายถึง เพลินนั่นเองครับน้องๆ อีกสักประโยคนะครับ คุณอาถ่ายรูปให้ผมตอนไปเที่ยวที่ทะเล และคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดในประโยคนี้ก็คือคำว่าผมนั่นเองครับ รู้จักคำสรรพนามและคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดในประโยคนี้ก็คือคำว่าผมนั่นเองครับ น้องๆครับ ผมคือสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดในประโยคนี้ครับ ซึ่งก็หมายถึงพัดนั่นเองครับ รู้จักคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดแล้ว เรามาดูคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังกันบ้างนะครับ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังคือสรรพนามที่ใช้แทนคนที่ฟังนั่นเองครับ ตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เช่น คุณ ท่าน เธอ เรามาดูตัวอย่างจากประโยคกันนะครับ คุณชอบเล่นกีฬาอะไรครับ ประโยคที่ว่า คุณชอบเล่นกีฬาอะไรครับ ในประโยคนี้มีคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังคือคำว่า คุณ คุณ คือสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังในประโยคครับ ในประโยคนี้หมายถึงภูผานั่นเองครับ เพราะว่าพัดเป็นผู้ถามคำถาม แต่ภูผาเป็นผู้ที่ฟังคำถามจากพัดครับ ดังนั้นคุณในประโยคนี้จึงหมายถึงภูผานั่นเองครับ เพราะว่าพัดเป็นผู้ถามคำถาม แต่ภูผาเป็นผู้ที่ฟังคำถามจากพัดครับ ดังนั้นคุณในประโยคนี้จึงหมายถึงภูผานั่นเองครับ คราวนี้มาดูคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงกันต่อนะครับ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงจะใช้แทนบุคคลภายนอกที่กล่าวถึง ตัวอย่างคำที่เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น ท่าน เขา เพื่อความเข้าใจ น้องๆลองดูประโยคต่อไปนี้ดูนะครับ คุณพ่อ คุณแม่ คุณอา คุณยาย ท่านทั้งหลายเป็นคนที่ผมรัก และประโยคนี้มีคำว่าท่านเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงครับ ท่านในที่นี้หมายถึงผู้ที่ถูกกล่าวถึงในประโยค ซึ่งก็คือคุณพ่อ คุณแม่ คุณอา คุณยายที่พัดรัก เรามาดูตัวอย่างกันอีกสักคำนะครับ คำต่อมาคือคำว่า เขา เขานิยมใช้โทรศัพท์กัน ผมคิดว่าเด็กๆอย่างเราไม่จำเป็นต้องใช้ ประโยคที่ว่าเขานิยมใช้โทรศัพท์กัน ผมคิดว่าเด็กๆอย่างเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ มีคำว่าเขาเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงครับ เขาในที่นี้หมายถึงผู้ที่ถูกกล่าวถึงในประโยคนั่นเองครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง และคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดที่กล่าวถึงกันแล้ว ต่อมาเราไปดูคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์ หรือสิ่งของที่เรากล่าวถึงกันต่อนะครับ คำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของ คือคำที่เราใช้เรียกแทนสัตว์หรือสิ่งของที่ไม่ใช่บุคคล เช่น แมว นก โต๊ะ ดินสอ เรามาดูตัวอย่างคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น มัน เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ฉันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง มันฉลาดและจับหนูได้เก่งมาก ชื่อว่าเจ้าเหมียว ประโยคที่ว่า ฉันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง มันฉลาดและจับหนูได้เก่งมาก ชื่อว่าเจ้าเหมียว มีคำว่า มัน เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่เรากล่าวถึง ในที่นี้คือเจ้าเหมียวนั่นเองครับ เรามาทบทวนทั้งหมดอีกสักรอบนะครับ คำสรรพนาม คือคำที่เราใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ที่กล่าวถึง และคำที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของที่กล่าวถึงนั่นเอง เรามาดูคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดกันก่อนนะครับ เช่น ฉัน ผม เรา อาตมา เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ คุณอาถ่ายรูปให้ผมตอนไปเที่ยวที่ทะเล คำว่าผมคือคำสรรพนามใช้แทนผู้พูดนั่นเองครับ ต่อมาเรามาดูคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังกันต่อนะครับ คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง เช่น คุณ ท่าน เธอ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ คุณชอบเล่นกีฬาอะไรครับ คำว่าคุณคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังนั่นเองครับ ต่อมาคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึง เช่น เขา เธอ ท่าน เขานิยมใช้โทรศัพท์กัน ผมคิดว่าเด็กๆอย่างเรายังไม่จำเป็นต้องใช้ จากประโยคนี้น้องๆทราบไหมครับ ว่าคำไหนคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่กล่าวถึงเอ่ย เก่งมากครับ คือคำว่า เขานั่นเอง คำว่าเขาคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงครับ สุดท้ายเราไปดูคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของกันนะครับ คำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของคือคำที่เราใช้เรียกแทนสัตว์หรือสิ่งของที่ไม่ใช่บุคคล เช่น มัน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ ฉันมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง มันฉลาดและจับหนูได้เก่งมาก ชื่อว่าเจ้าเหมียว คำว่ามันคือคำสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ คนเก่ง สนุกกันไหมเอ่ย เรามาลองทบทวนความรู้จากเกมสนุกๆต่อไปนี้กันนะครับ วันนี้เราได้รู้จักกับคำสรรพนามกันแล้ว น้องๆก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วครั้งหน้าจะเอาเรื่องสนุกๆมาฝากอีกนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ